น้องแมมบูคะเห็นอะไรไหมลูกแมมบู
ค่ะ ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ตอนที่พี่นิ่มพาไปแล้วก็ไปเจอ ไปเจอแอชตาค่ะ ก็ไปเจอแล้วก็เหมือนก็ทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็
ค่ะ
เหมือนได้เจอได้เจอครอบครัวด้วยอะไรเงี้ย
ว้าวครอบครัวก็มาด้วยเหรอ
ได้ อืม ใช่เหมือนเหมือนเหมือนรู้สึกได้ค่ะ
ว้าว
แล้วก็
ค่ะอือฮึ
พอหลังจากนั้นเราก็ไปไปเจอเอ่อพ่อซอสเนาะแล้วก็นั่งรวมกันอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็ก็พอเขาเขามันมี welcome drink ก่อนเนาะก็เราก็ดื่มไปเราก็รู้สึก
<laughs> เวลคัมดิ้งพนะ
เออเหมือนเหมือน ใช่
น่ารักอะ
มันเหมือนแบบเออเรากินแล้วเราก็รู้สึกเหมือนร่างกายมัน refresh ขึ้นมาอะค่ะ
ค่ะอือฮึ
แล้วพอช่วงที่เราเข้าไปเหมือนกำลังจะถอด implant ค่ะ อยู่ๆตอนนั้นเราก็รู้สึกเหมือนเราหลับไป แต่ว่าพอที่พี่นิ่มบอกว่าแบบโอเคเขาทำเสร็จแล้วอะขาหนูกระตุกสามครั้ง
โอ้ โอ้
สามรอบใช่แล้วก็รู้สึกว่าตอนที่พี่นิ่มบอกว่าเขาฝังชิปไว้ที่มือขวาอันนี้หนูรู้สึกชัดเจนเลยเพราะว่าคือก่อนหน้าเนี้ยหนูเคยถอด
อือฮึ
implant ไปแล้วสองครั้งแล้วก็
ค่ะอือฮึ
มาถอดครั้งนี้อีกก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกหนักหัวไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไร
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็พอเขามาใส่ที่ฝ่ามือข้างขวาค่ะหนูรู้สึกได้เลยตามที่พี่นิ่มบอกมันแบบมันเหมือนเป็นแบบ กรีดลงไปที่มือแล้วก็รู้สึกแบบมันวูบๆวาบๆที่มือข้างขวาเลย
ใช่ อือฮะ
แต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันช่วยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวพี่นิ่มจะขอ channeling พรุ่งนี้ใหม่ถามแอทท่าว่าที่เขาใส่เข้ามา มันมีความหมายว่าอะไรแล้วใส่เข้ามาทำไม แต่พี่นิ่มจะ channeling ถามเขาอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้
อาแต่
จะได้ความหมาย กว้างๆลึกๆค่ะ
แต่พอที่หนูพอหลังจากที่พี่นิ่มให้นั่งสมาธิอะค่ะแล้วก็รับแสงแสงสีชมพูกับแสงจากพระผู้สร้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูก็แบบโอเคแบบให้เรา feeling ถึงแสงตรงนั้นแล้วก็ให้เรารับรู้ถึงชิปใหม่ที่เขาใส่มาให้เราอะค่ะมันก็เหมือนเรามันแบบร่างกายมันกำลังแบบ boost energy ใหม่ มันเป็นความรู้สึกเหมือนเหมือนร่างกายเราพยายามรับรู้คลื่นตรงเนี้ยได้ดีขึ้นค่ะ
อืม
เหมือน
อืม
เหมือนภาพเรามันก็จะตัดไปเห็นอะไรบางอย่างแต่เราจำไม่ได้นะคะคือมันตัดไปแต่เราเหมือนเห็นอะไรจางๆเหมือนเวลาเราฝันแล้วเราเห็นเหมือนแบบนั้นน่ะค่ะ
อืม โอ
แล้วเราก็แต่ว่าพอเราพอเรารู้สึกตัวคืนสติกลับมาเราก็ก็ไม่ได้เห็นภาพอะไรตรงนั้นก็ก็ได้ยินได้ยินตามเสียงที่พี่นิ่มพูดอย่างเงี้ยก็
้ อืม
เอ่อแต่ว่าพอหลังจากออกมาหนูก็รู้สึก ก็รู้สึกโล่งไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไรแต่ว่าแค่รู้สึกตรงฝ่ามือข้างขวาที่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีจี๊ดๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่หนูยังไม่เคยรู้สึก
อืม ชัดเลยว้าวอือฮึ
อืมใช่ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะที่รู้สึกก็เห็นตามที่พี่นิ่มไปทุกอย่างเลย
ค่ะ อ่า น้องแบมบูมีไพ่อยู่ในมือไหมคะตอนนี้สำหรับไพ่
อ๋อตัวนี้เหรอคะเดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องไปหยิบก่อน
พี่นิ่มอยากให้หนูเปิดไพ่สักใบหนึ่งสำหรับกลุ่มเราวันนี้ค่ะ ที่ที่ไปถอดอิมแพนในวันนี้นะคะ
อ๋อ
องค์รวมโดยรวมมันเป็นยังไงบ้างคะ พี่นิ่มแค่อยากรู้ตรงเนี้ยค่ะ
อืมองค์รวมใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้หนูทำงานไหมเนี่ยลูก
อืม พรุ่งนี้ทำค่ะทำช่วงเช้าแต่ว่าได้อยู่ค่ะได้
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค
ก็จริงๆหนูเปิดไพ่อันนี้หนูเปิดไพ่สามใบเนาะ
อือฮึ
เอ่อไพ่ใบแรกเขาก็บอกว่าเหมือนเราได้เอ่อพัฒนาความสามารถในทางด้านร่างกายแล้วก็พลังงานของเราให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ
อือฮึ
เอ่อเขาก็จะบอกว่าเหมือนตัวรู้จักกะของเรามันได้เปิดมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
มีการ grounding ทำให้จักระแต่ละจักระเรา balance ได้ดีขึ้นค่ะจะทำให้หัวใจของเราเปิดรับความรักได้มากยิ่งขึ้นแล้วเรายังสามารถที่จะ
ค่ะ อืม
connect กับเอ่อองค์ความรู้เดิมองค์ความรู้เก่าของเราได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็บรรพบุรุษของเราหรือแม้กระทั่งครูรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถที่จะให้ความรู้ให้ความเอ่อเขาเรียกอะไรให้ strength strength คือความแข็งแกร่งเนาะเหมือน power ให้กับเราอะมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ให้เราพยายาม clean เคลียร์ตัวเองบ่อยๆแล้วก็เราอาจจะเวลานั่งสมาธิเราอาจจะนึกถึง นึกถึงพลังงานที่เข้ามาใหม่ในร่างกายเราวันเนี้ยค่ะอาจจะเป็นชิปหรืออาจจะเป็นทางฝ่ามือข้างขวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่า ค่ะ อือฮึ
ให้เรารู้สึกเอ่อ
ชิปแผ่นไหม อือฮึ
ใช่ให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังงานตรงเนี้ยไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรา
อืม อืม
แล้วเราจะสามารถ connect กับเอ่อครูรุกับ higher self หรือแม้กระทั่ง twin flame ของเราได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้คือสิ่งที่หนูได้ค่ะ
อืม อ๋อ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ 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 จำไว้นะคะ ทุกคนได้รับการฝังชิปแผ่นใหม่แล้วนะคะ ไม่ใช่ implant อันเก่า แต่เดี๋ยวนิ่มจะขอ channeling เพิ่มเติม แต่ไว้รอพรุ่งนี้นะคะ ว่าชิปแผ่นใหม่นะเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ อ่า ความหมายลึกๆของการใส่ชิปแผ่นใหม่ เอามาใส่ทำไม มีสามเรื่องที่พี่นิ่มจะจะถามเขา แต่จะส่งคำตอบพรุ่งนี้นะคะ เป็นพรุ่งนี้ ขอบคุณค่ะแมมบู
ค่ะ
ค่ะ
อืมหนูหนูเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งเนาะมันก็ขึ้นมาเป็นคำว่า
อ๋อโอเค โอเค
ให้ ให้เริ่มลงมือการทำงานแล้วก็เกี่ยวข้องกับการให้อภัยการเข้าใจแล้วก็มันก็จะมีเรื่องโอกาสแล้วก็การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามาหลังจากนี้ค่ะ
อือฮึ เป็นเกี่ยวกับตัวหนูใช่ไหม
อาจจะเป็นเกี่ยวกับตัวหนูแต่ว่าหนูรู้สึกว่าภาพรวมของเรามันก็น่าจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะเหมือนเราอาจจะได้ทำภารกิจร่วมกันแล้วก็
อ๋ออ๋อถ้างั้น อืม
มีเรื่องเข้าอ่ามันมันขึ้นคำว่า do the work อะมันอาจจะหมายความว่าบางคนอาจจะได้รับภารกิจอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีบททดสอบที่ทำให้เขาที่ทำให้เราต้องเจอกับการการให้อภัยแล้วก็ความเข้าใจ
อ๋อ อือฮึ อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเอ่อคนรอบข้างประมาณ
ค่ะ โอ้ เตรียมรับมือดีๆเลยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
<chuckles> ในกลุ่มนี้
แล้วหนูว่าพวกเราเพิ่งผ่านใช่ไหมพี่ <chuckles> เพิ่งผ่านบททดสอบมาเรื่องการให้อภัยกับความเข้าใจมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ๆ Oh my god
ซึ่งก็ใช่เลย
<chuckles>
แล้วก็ดูภารกิจทำภารกิจ do the work ใช่
<chuckles>
ซึ่งพี่นิ่มก็กำลังทำภารกิจซึ่งใช่เลย confirm เลยค่ะแล้วก็
พี่นิ่มก็บอกว่า โอ้ยพักก่อน พอก่อน พอก่อนพักก่อน
<chuckles>
หัวหมุนแล้วตอนนี้ พี่นิ่มก็บอกเพิ่นจั่งซี้เลย
<chuckles>
พอก่อนค่ะอย่างเงี้ย
พอก่อน
จริง พักก่อน พี่นิ่มไม่เอาเลยนะมันเหนื่อย
แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนมันจะมีเขาเรียกว่าโอกาสแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเข้ามาหลายๆอย่างก็
ค่ะ อ๋อ อือฮึค่ะ
อืมมันจะทำให้เราได้เจอสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเยอะขึ้น
อือฮึ
<chuckles>
ค่ะ แล้วพวกเรามาคอยดูกันว่ามันจะเป็นอะไรเนาะ
ค่ะใช่
อือฮึ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นิ่ม
โอ้ยินดีค่ะ ยินดี ขอบคุณน้องบัมบูเช่นกันนะคะ ที่มาดูไพ่
ค่ะ
อ่าของไพ่รวมๆของสำหรับห้องเราวันนี้ที่เราเข้าไปถอดอิมแพลนในวันนี้